ครับขอกราบสวัสดีทุกคนเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องโจรเจ็ดร้อยนะครับ เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ลงคลิปนานมากครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปหาอาหารป่าที่บนป่าข้างบนนี่เลยนะครับ ป่าสักนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเราไปหากันเลยนะครับ โอเคไปกัน ก็เดินมาสักแป๊บนึงครับ ก็ยังไม่เจอเลยเลยนะครับ เดี๋ยวเราหาได้ เราจะบอกนะครับ โอเค นะครับ บรรยากาศของ การอยู่ในป่านะครับ เราไปหากันเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็ยังไม่เจออะไรสักอย่างเลยนะครับ เฮ้ยเหมือนจะเจอแล้วครับ ทุกคน อาหารโลก อาหารอยู่ข้างหน้านั่นไงไปเอากันเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ อาหารป่าลึกของเราอยู่ตรงนั้นนะครับ ครับทุกคน โอ้โห นี่ นี่เราเดิน มา มาป่าลึกเลยนะครับ เพื่อเราจะมาหา อาหารที่หายากที่สุดในป่านะครับ ป่าที่อื่นไม่เคยเห็นนะครับ มีแต่ป่าที่นี่ที่มีนะครับ สุดยอดเลยโอเคเดี๋ยวเราไป ทำอาหารกันเลยนะครับ ไปกัน ต้องต้มน้ำก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวไปเอาหม้อนะครับ มาใส่มาม่ากันเลยนะครับ เดี๋ยวเอาช้อนออก <coughs> โอเคใส่เลย ใส่มาม่าใส่เลยนะครับ ใส่เครื่องปรุงเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำนะครับ ใส่ไปเลย <coughs> นี่นะครับ อาหารป่าของเรา หายากมาก
A few moments later.
โอเค ตอนนี้อาหารป่าของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องตกใจครับว่าทำไมมันมืด ไฟเหลือหลอดเดียวนะครับ ไฟขาดนะครับหนูกัด โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาอาหารป่าของเราเลยนะครับ นี่นะครับ ไฟเหลือหลอดเดียว นี่นะครับ หน้าตาอาหารป่าของเรานะครับ โอเค ก็คุ้นเคยมากเลยนะครับ อาหารชนิดนี้ เดี๋ยวเรามากินกันเลย โอ้ยไม่มอง แบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มี <laughs> โอเค เรามีนี้มาเพิ่มนะครับ เรามาใส่กันเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ เอายองนี้ก่อนนะครับ สัตว์แม่งเหมือนน้ำเขียวเจ้าที่เลยไม่ใช่น้ำแดง นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะครับ อาหารป่าที่เราภาคภูมิใจมากเลยนะครับ เราหามา ตั้งสิบปี ปีนี้ได้กินเฉยเลยครับ น่าจะแซ่บมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ <coughs> จะร้อนไหม มักนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับ โอเค ถือว่าอร่อยมากนะครับ <coughs> ใส่ได้เลยนะครับอร่อยสุดยอด <laughs> ใครชอบ อ่ะเปิดตรงนี้หน่อย คลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับไปแล้วนะครับ รู้